บ้านเกิดโบว์ เมลดา เพราะกตัญญูต่อแม่จนมีทุกอย่าง เป็นอีกหนึ่งสาวที่มาแรงไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถจากวิกหมอชิต อย่างโบว์ เมลดา สุศรี เชื่อว่าหลายคนต่างพากันหลงในความน่ารักของเธอ เพราะเธอคนนี้ไม่ได้มีแค่ความสามารถทางด้านการแสดงอย่างเดียว เรียกได้ว่าความสามารถรอบด้านเลยจริงๆ ทั้งการเรียน เดินแบบ ภาษา การแสดง เจ้าตัวเคยเปิดเผยว่าเรื่องภาษาก็มีปรับค่ะ ถึงแม้ว่าพ่อแม่ของโบจะเป็นคนอีสาน แต่ก็จะมีสำเนียงและภาษาที่ไม่เหมือนกัน คือแม่โบเป็นคนภูไทย ส่วนพ่อก็เป็นคนขอนแก่น ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้พูดกันมากนัก ทำให้ไม่ได้เรียนรู้ภาษาอีสานมากขนาดนั้น และสำหรับเรื่องความรักนั้นก็หวานจนมดขึ้นไม่หวาดไม่หวั่น เพราะล่าสุดเพิ่งจะผ่านทริปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันมาจนถูกแซวแกล้งๆ ใช้ชีวิตคู่งานนี้สื่อมวลชนเลยไปถามแบบตรงๆ สรุปเรียกแฟนได้หรือยัง โบเมลดามีคำตอบแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ไปร่วมงานแต่งของสาวแอร์ มีช็อตเด็ดเมื่อสาวแอร์โยนช่อดอกไม้ท่ามกลางเพื่อนเจ้าสาวที่รอรับอย่างตื่นเต้น แล้วปอมแปมนิติก็ได้รับช่อดอกไม้นั้น รีบวิ่งแหวกแถวเพื่อนๆนำไปให้นางเอกสาวโบเมลดา ทุกคนยิ้มหัวเราะให้กับความน่ารักของปอมแปม ในขณะที่ทุกคนเชียร์ให้สาวโบเป็นเจ้าสาวคนถัดไป สาวโบและอเล็กธีรเดชก็ได้มาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวด้วยความเขิน และได้แจกความน่ารักลงไอจีอีกครั้งสำหรับอาเล็กธีรเดชที่พาโบเมลดาไปกินหมูกระทะเรียบง่ายและน่ารักเลี้ยงง่ายอย่าบอกใคร ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสายกินด้วยกันทั้งคู่ แต่รอบนี้มาง่ายๆ เน้นอะไรกินไม่สำคัญเท่ากับใคร อเล็กลงภาพพาโบเมลดาน่ารักน่าเอ็นดูที่สุด